สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมารีวิวนะคะ ที่ให้อาหารไก่ใหม่นะคะ อันนี้อัตโนมัติมันจะกินเป็นไหมคะต้องรอดูนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งทำให้มันเองนะคะ มันจะรู้วิธีกินไหมนะ โอเคค่ะ ถ้าน้ำเนี่ยเป็นที่แบบปกติทั่วไปเขาก็จะกินกันเป็นนะคะ อันนี้อันใหม่นะคะ ดูซิว่าใครจะกินเป็นไหม เพราะเราจะไม่อยู่1อาทิตย์นะคะ เขาจะเอาหัวต้องเอาหัวเข้าไปข้างในอะค่ะ ไม่รู้จะกินเป็นหรือเปล่า เราเลี้ยงเอาไว้นะคะ เป็นไก่ไข่10ตัว คราวนี้ปัญหาเนี่ยเมื่อเราไม่อยู่เนี่ย เราจะให้อาหารอัตโนมัติมันไว้ยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ความฉลาดของไก่ ไก่เราเนี่ยค่ะค่อนข้างจะฉลาด เอ้ยอย่าออกไปข้างนอก นะคะ จะฉลาดนะคะ เขาจะรู้ เขาจะเรียนรู้ได้ค่ะ เขาจะเรียนรู้การวิธี คุยเขี่ยหาอาหารได้นะคะ การเลี้ยงไก่ แต่ขอให้มันก็หาวิธีของมันไปเรื่อยๆนะคะ มันก็ยังสงสัยนะคะ เอ๊ะ อะไรใหม่ๆ เรามาดูซินะคะ วันนี้ไข่หรือยัง เอ้ย อย่ามากินเท้าแม่สิ ว้าย วันนี้เราได้ไข่ใบแรกนะคะ ขอบคุณมากลูก คนไหนไข่ให้แม่ โอ้ย ได้ไข่ใบแรกค่ะ ดีใจน้ำตาจะไหลนะคะ เลี้ยงมาอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่3 2นะคะ ย่างได้ไข่ใบแรกนะคะ น้องไก่ขอบคุณมาก คนไหนให้ไข่แม่ โอ้โห เลี้ยงไว้10ตัวได้ไข่ใบแรกน้ำตาจีไหลนะคะ ไข่ใบแรกของเรานะคะ เดี๋ยวเราต้องลองไปดูว่ามันจะไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ก็ยังดีนะคะ เราได้ไข่ใบแรกแล้ว เราก็จะแบบ ดีใจมากนะคะ ได้ไข่ใบแรกแล้ว คราวนี้มารอลุ้นว่าเขาจะกินในนี่ได้ไหมคะ อาหารที่เราทำให้เขาค่ะ เป็นอัตโนมัตินะคะ ว่าเขาจะเอาคอเข้าไปนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปข้างในแล้วก็จิกได้ไหม อันนี้เป็นโจทย์ที่ เขาจะกินกันเป็นไหมในนี้นะคะ อยู่ในนี้ลูก อยู่ในนี้ อยู่ในนี้นี่ อยู่ในนี้ นี่ อยู่ในนี้ลูก อยู่ในนี้ นี่ เราต้องพยายามสิลูก เอา อยู่ในนี้นะคะ อ่ะ พยายามกันเอาเองไปละ จัดการกันนะลูกนะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวเขาก็จะหาวิธีของเขาได้นะคะ โอเคค่ะ ใครมีวิธีนะคะ ช่วยบอกกันบ้างนะคะ มือใหม่เลี้ยง ไก่ไข่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ